กดใช้งานรหัสไปได้เลยนะครับอ่ากดตัวลงไปได้เลยปุ๊บ เรียบร้อยนี่เลยขอแสดงความยินดีกันด้วยการจัดส่งไอเทมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้กล่องบล็อกมาสองกล่องแล้วนะครับ ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยหัวเกรียนไม่เกรียนทุกท่านทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้เนี่ยพี่ก็จะมาอัปเดตในส่วนกิจกรรม Free Fire World Series นั่นเองนะครับในส่วนกิจกรรมแจกชุดฟรีๆยกเซิร์ฟนะครับแล้วก็จะมาอัปเดตในส่วนกิจกรรมข้างในว่ามีอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือจะมาแจกโค้ด Free Fire กันด้วยแจกฟรีๆยกเซิร์ฟเลยนะครับใครที่อยากได้นะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยใครที่อยากได้เพชรฟรีๆอย่าลืมแชร์ขึ้นหน้าเฟซตัวเองเปิดสาธารณะกันด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มแจกฟรีๆเลยนะครับผมอ่ะแจกหนักแจกเต็มแน่นอนนะครับผมโอเคเรามาดูในส่วนโค้ดแรกกันดีกว่าเป็นโค้ดอะไรนะครับเดี๋ยวพี่ขออธิบายกันก่อนนะเป็นโค้ดนี้นี่นี่เห็นหน้าแบนเนอร์ตัวนี้ไหมปืนเทพฟ้าประทานนั่นเองนะครับเป็นโค้ดนี้อ่ะเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูแล้วกันอ่ากดเข้าไปเลยนะครับผมก็ เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับลิงก์ที่ใครที่อยากอ่าเติมหรือสมัครนั่นเองนะครับสมัครโปรเน็ตเล่น Free Fire ไม่เสียเน็ตเราก็ได้โค้ดมาเติมฟรีๆเลยนะครับจะเป็นโค้ดอะไรเป็นโค้ดตัวนี้ครับผมมาเดี๋ยวพี่พามาดูก่อนจะแจกนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวพี่พามาดูก่อนเลยนะครับเป็นในส่วนกล่องตัวนี้อ่าเป็นปืนที่มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับยังไม่เข้ามาในส่วนกิจกรรมสุ่มเลยนะครับแต่เซิร์ฟนอกเนี่ยเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นในส่วนตู้สุ่มนั่นเองนะเป็นกล่องตัวนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวพี่จะพามาดูเลยนะ อ่าอยู่ไหนวะเนี่ย หรือพี่เปิดไปหมดแล้ววะไม่น่าจะเปิดหมดนะอยู่ไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่านี่นี่นี่ตรงนี้เป็นกล่องนี้เลยนะครับนี่ก็เหลืออีกกล่องนึงพี่เหลืออีกกล่องนึงที่จะเปิดนะครับมีในส่วนอ่าปืนทอมสันนะครับอ่าถาวรแล้วก็มีในส่วนบาเลตลายมังกรถาวรด้วยนะครับผมอ่าก็ถือว่า rare แล้วก็สวยเลยทีเดียวนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอไปใส่โค้ดให้ดูเลยนะครับในส่วนโค้ดนี้นะครับผมใครที่อยากได้นะครับพี่ขออ่าห้าหมื่นวิวแล้วกันห้าหมื่นวิวเดี๋ยวพี่จะทิ้งโค้ดตัวนี้ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วก็ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับผมเนาะในส่วนโค้ดนี้เดี๋ยวพี่จะมาใส่ให้ดูนะครับอ่าว่ามันใส่ได้จริงมีรูปร่างประมาณแบบนี้นะครับเดี๋ยวน้องไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวพี่จะใส่ให้ดูเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ขอเชื่อมต่อ Facebook ก่อนเลยแล้วกันนะครับใครเชื่อมต่ออะไรก็กดเข้าไปได้เลยนะในส่วนใส่โค้ดตรงนี้นะครับมา แล้วก็เอาโค้ดมาเลยนะครับเป็นโค้ดนี้อ่าปึ๊บใส่ไปครับผมนี่ ขอวางก่อนปั๊บนี่เป็นโค้ด สอง บี แปด หก นะครับ สาม คิว ยู เจ นะครับ Z เอ้ย K นะครับ K Z E H นะครับ W หก W Z นะครับอ่ะกดใช้งานรหัสไปได้เลยนะครับอ่ะกดตัวลงไปได้เลยปึ๊บ เรียบร้อยนี่เลยขอแสดงความยินดีกันด้วยการจัดส่งไอเทมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้กล่องบล็อกมาสองกล่องแล้วนะครับก็จะอยู่ในส่วนที่พี่บอกเลยนะครับในส่วนกล่อง skin ปืนนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวกดเข้าไปดูอีกรอบเดี๋ยวน้องไม่เชื่อนะครับ <laughs> เดี๋ยวน้องไม่เชื่อพี่นะครับเดี๋ยวว่าพี่ปั่นครับนี่ก็จะได้มาสองกล่องนะครับผมจากเดิมพี่มีหนึ่งกล่องใช่ไหมครับอ่าตอนนี้เป็นสามกล่องแล้วอ่าเดี๋ยวพี่ขอเปิดสองกล่องแล้วกันนะครับเพื่อ test ว่าจะได้ถาวรหรือเปล่านะครับมาเปิด อู้หูเรียบร้อยได้อย่างละหนึ่งวันครับผม <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดนะครับมาเรามาดูในส่วนกิจกรรมที่พี่บอกกันดีกว่านะครับผมเป็นกิจกรรม Free Fire World Series นั่นเองนะครับพี่ก็เห็นเซิร์ฟนอกอ่ารีวิวกันหลายช่องละพี่ก็นำข้อมูลมาบอกน้องๆต่อนะครับว่ามีอะไรฟรีบ้างในส่วนกิจกรรม Free Fire World Series นั่นเองนะครับก็ก่อนจะดูคลิปนี้ก่อนจะดูของฟรีกันอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง brees Channel กันด้วยนะครับมาโอเคเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมไป นะครับมาดูกันเลยโอเคนะครับในส่วนหน้าแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนหน้าแบนเนอร์เข้าเกมนะเห็นไหมก็จะมี login ตรงนี้เห็นไหมก็คือจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับในส่วนหน้าแบนเนอร์เข้าเกมนะครับอันนี้ได้มาจากเซิร์ฟบราซิลนั่นเองนะครับนี่นะอ่าเซิร์ฟบราซิลนะครับผมก็หน้าตาก็จะมีชุดตัวนี้เห็นไหมนี่โอ้โหโคตรเท่เดี๋ยวพี่จะพาไปดูรีวิวนะครับในส่วนชุดผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ แบบบอกเลยว่าถ้าเข้าไปเล่นในเกมเนี่ยโคตรเด่นนะครับเราไปดูในส่วนที่สองกันบ้างในส่วนที่สองก็จะเป็นหน้าเกมนะครับผมหน้าเกมเลยก็จะมีรูปร่างแบบนี้เลยนะครับผมในส่วนข้างหลังก็จะเป็นโลโก้ Free Fire World Series นั่นเองนะครับอ่าเป็นไงอย่างเท่เป็นไงเนี่ย รูปร่างหน้าตา background ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนตรงนี้ เป็นในส่วนหน้ากิจกรรมนะครับ Free Fire World Series นะครับก็จะอยู่ในส่วนขวามือนะครับตรงนี้นี่นี่ตรงนี้นี่ตรงอ่าเมาส์พี่เลยนะครับนี่ก็จะเหมือนกิจกรรมในส่วน กิจกรรม เค โอ ไน นั่นเองนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นโลโก้ โลโก้ Free Fire World Series นั่นเองนะครับนี่รูปนี้นะอ่าเข้าไปข้างในเนี่ยก็จะมีกิจกรรมมากมายเลยนะครับในส่วนนี้เดี๋ยวพี่ขอมาอัปเดตทีหลังนะครับในส่วนกิจกรรมเข้าแล้วนะครับกิจกรรมเนี่ยก็จะน่าจะมาในช่วงช่วง เดือนหน้านะครับเดือนหน้าวันที่เอ่อประมาณยี่สิบสองนะครับผมเริ่มต้นประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนี่แหละนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีรอกันได้เลยนะครับผมในส่วนกิจกรรม Free Fire World Series นั่นเองนะครับในส่วนต่อไปเรามาดูในส่วน ไอเทมบ้างนะครับในส่วนข้างในว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกก็จะมีในส่วน Airboard นะครับเป็นลวดลายของ Free Fire World Series นั่นเองนะครับอย่างเท่มีโลโก้ด้วย ในส่วนที่สองก็จะมีท่าทางด้วยนะครับไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับเป็นในส่วนท่าทางนะครับถือโล่ถ้วยรางวัล World Series นั่นเองนะครับอย่างเท่นะครับเดี๋ยวพี่จะพามาดูนะครับผมอันนี้ผ่านไปในส่วนต่อไปนะครับเป็นในส่วนกระเป๋านะครับผมอ่าในส่วนกระเป๋าเป็นประมาณนี้นะครับกระเป๋า Free Fire World Series นั่นเอง สีสันนี่ฉูดฉาดบาดใจจริงๆนะครับผม นะครับประมาณนี้สำหรับกระเป๋าเอ้ยไม่ใช่กระเป๋าเด้กล่องศพนะครับผมนี่นี่กล่องศพกล่องศพไม่ใช่กระเป๋าไม่ใช่กระเป๋านะครับอย่างเท่ว่ะเฮ้ยนะครับในส่วนต่อไปเรามาดูในส่วนชุดผู้ชายกันบ้างนะครับมานี่เปิดตัวอย่างเท่พร้อมท่าทางใหม่นะครับนี่เป็นท่าทางยิงปืนปั๊บปั๊บปั๊บนี่มาปุ๊บพี่บอกเลยว่าเสียงโคตรสุดนะเสียงยิงปืนอ่ะนี่เป็นไง ชุดก็จะประมาณนี้นะครับนี่ก็จะมีในส่วนเสื้อกางเกงรองเท้าแว่นตาหมวกนั่นเองนะครับ สีสันนี่พี่บอกเลยว่าโคตรเอานะครับผมเนี่ยประมาณนี้นะครับรีวิวคร่าวๆนั่นเองนะครับเสื้อก็จัดว่าเด็ดบอกเลยว่าจัดว่าเด็ดแล้วก็สีสันนี่เอาเรื่องชิบหาย นะครับมาชุดผู้หญิงต่อครับผมชุดผู้หญิงก็ประมาณนี้อ่ามีท่าทางมาด้วยนะครับไม่ธรรมดานะครับผมอ่านี่ชุดผู้หญิงก็จะมานี่เลยเฮ้ยมีโลโก้ข้างหลังเป็น Free Fire World Series นั่นเองแล้วก็จะมีในส่วนอ่าเสื้อกางเกงรองเท้าแว่นตาหมวกเหมือนกันกับผู้ชายเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนเซตผู้หญิงนั่นเองนะครับก็สองชุดนี้ก็จะได้รับฟรีๆนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกท้ายคลิปว่ารับยังไงนะครับผมอ่ะโอเค ก็จะมานี้สำหรับการรับฟรีอันนี้พี่ยกตัวอย่าง จากกิจกรรมอ่า Booyah นะครับผมอ่า Free Fire Booyah ตั้งนานแล้วแหละนะครับก็จะมีในส่วนเก็บโทเค็นมงกุฎเห็นไหมอันนี้ก็จะเก็บโทเค็นเหมือนกันนะครับเก็บโทเค็นเพื่อจะมาแลกชุดนั่นเองในส่วนกิจกรรม Free Fire World Series นั่นเองนะครับเก็บคล้ายๆกันเลยนะครับผมเก็บคล้ายๆกันเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเก็บรวมหรือว่าจะเก็บเดี่ยวนะครับเก็บรวมก็หมายความว่าเก็บทั้งโลกเลยนะครับอันนี้คือเก็บทั้งโลกเห็นไหมกิจกรรม Booyah นะครับผมที่ผ่านมาเนาะแต่ว่าในส่วนกิจกรรม Free Fire World Series เนี่ยพี่ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวมาอัปเดตให้ทีนึงแต่ว่าชุดนี้ฟรีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่ก็หาข้อมูลมาจากเซิร์ฟนอกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube นะครับผม TikTok Twitter ไอ จี ต่างๆเว็บไซต์ต่างๆพี่ไปหามาหมดนะครับแล้วก็ในการแข่งขันเนี่ยมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับรูปร่างหน้าตา อันนี้พี่เข้าไปหาในส่วนเว็บไซต์ Free Fire World Series สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับก็คือจัดขึ้นในประเทศสิงคโปร์นั่นเองนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่สิงคโปร์นะครับเขาก็บอกไว้ชัดเจนแล้วนะครับนี่เห็นไหมอ่านะครับก็จะเป็นซีรีส์ระดับภูมิภาคเลยนะครับก็คือมี สิบสอง ทีมนะครับอันดับสองจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนั่นเองนะครับอ่ารอบชิงชนะเลิศจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่สิงคโปร์นั่นเองนะครับสิบ ทีมที่จะได้เชิญโดยตรงนั่นเองแล้วก็สองทีมแรก จะเอ้ยสำหรับของ Play In นั่นเองอันนี้พี่ก็ไม่เข้าใจนะครับว่ารอบยังไง รางวัลที่หนึ่งเอ้ยรางวัลรางวัลรวมเนี่ยสองล้านเหรียญเลยนะครับโอ้โหกี่ล้านบาทวะเนี่ยสองล้านเหรียญที่หนึ่งได้ไปห้าแสนเหรียญนั่นเองนะครับอ่าเป็นเป็นสกุลเงินเหรียญดอลลาร์นะครับผมหรือตีเป็นเงินบาทก็หนึ่งบาทไทยเท่ากับประมาณ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง บาท นะครับผมเฮ้ยหนึ่งเหรียญสหรัฐเท่ากับสามสิบเอ็ดบาทหรือสามสิบสองบาทประมาณนี้นะครับสลับตีเป็นเงินไทยนะครับแล้วก็ในส่วนทีมเนี่ยอันนี้รายละเอียดก็จะเป็นทีมต่างๆนะครับที่เข้ารอบมาหรือว่าการแข่งขันนั่นเองนะครับส่วนทีมไทยเนี่ยก็ได้เข้าแข่งขันก็มีสองทีมด้วยกันนะครับก็จะมีในส่วน Evo Sport นะครับแล้วก็ทีม เอ เอ หรือ อี เอ็กซ์ พี เก่านั่นเองนะครับก็รอติดตามชมติดตามเชียร์กันได้เลยนะครับสำหรับ กิจกรรมยิ่งใหญ่นะครับผมในการแข่งขัน Free Fire อ่า World Series นั่นเองนะครับผมเนาะก็อย่าลืมส่งกำลังใจไปเชียร์ทีมไทยกันด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนหมัดนะครับหมัดม่วงนะครับแล้วก็ในส่วนชุดผู้ชายเนี่ยก็จะมาในส่วนตู้สุ่มนั่นเองนะครับเซิร์ฟนอกเดี๋ยวพี่มารีวิวให้ดูนะครับผมก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยอยู่ในตู้สุ่มนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้มาจะสั้นนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ